แม่เรียนออนไลน์มันน่าเบื่อเนี่ยไม่อยากเรียนแล้วอะ
ไม่อยากเรียนก็ไปเก็บขยะไป
เฮ้ยเนี่ยนะแม่จะให้มาเก็บขยะอะไรเนี่ยนะแล้วมันจะไปได้อะไรล่ะเนี่ย เฮ้ยยังดีเจอกระป๋องเผื่อได้เงิน โอ้ยใช่อีกแล้ว กระป๋องนี้ใช้ได้นะเนี่ย มันก็ได้อยู่นะ โอ้ยถังนี้อะไรเนี่ย มา <laughs> ร้อนหมดแล้วเนี่ยถังนี้จะมีอะไรบ้างนะ โอ้ยเลิศมากไหนลองดูน่าจะพอดีแน่เลยคับซีของเราไปแบ่งแม่ใส่คนละอัน ว้ายทองเจอทองเหรอเนี่ย อุ้ยทองคำแท้ตายแล้วฉันรวยแล้วเนี่ย ไอโฟนเลิศมากเลยอ่ะไหนลองถ่ายรูปดูสิ กล้องสวยมากเฮ้ยวันนี้ฉันรวยแล้วเนี่ย โห ดีมากเลยปิดก่อนเดี๋ยวเหนื่อย โอ้โห ตายแล้ว ดูสิ โอ้ยวันนี้มันวันดีของฉันจริงๆเลยฉันเจอสองเครื่องเลยรู้เงียบเก็บขยะนานแล้วเนี่ยถังนี้มันของเยอะจัง โอ้ยเครื่องดูดฝุ่นที่บ้านพังอยู่พอดีเลย โอ้ยตายแล้วตอนนี้ได้เยอะสงสัยต้องเอาไปเก็บก่อนแล้วตายแล้วฉันจะหยิบไปหมดไหมเนี่ยว้าว นี่หมาหรือหมูเนี่ย ไปแล้วเว้ย จะเจออะไรอีกไหมนะ ว้าว อะไรกันเนี่ย ว้าวมอเตอร์ไซค์ตายแล้วรอดมากเลยอะ อะไรเนี่ย หล่อมากเลยฉันมีผัวแล้ว บอกแม่ดีกว่า
กลับมาแล้วเหรอนางตัวดี เป็นยังไงล่ะ ประสบกับชีวิตที่ฉันให้กับแกอ่ะแกชอบไหมล่ะ เก็บขยะอ่ะ
กลับมาแล้วจ้าแม่ขอบคุณแม่มากเลยนะที่สอนให้หนูเนี่ยออกไปใช้ประสบการณ์ชีวิตไปเก็บขยะ ดูหนูได้อะไรมาบ้างนี่ได้น้องมาด้วยได้รถสวยๆเครื่องอ้อนอากาศและที่สำคัญหนูได้ลูกเขยมาฝากแม่ด้วยแม่หลบก่อนหลบหนูจะเอาผัวไปเลี้ยงแล้วน่าเบื่อจริงลุงนี้เก็บขยะตั้งนานแล้ว
ฉันเป็นแม่แกนะ